ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในคลิปแนะนำเกมมือถือกันอีกแล้ว ซึ่งเกมมือถือที่ผมจะหยิบมาแนะนำทุกคนในคลิปนี้เนี่ย ก็จะเป็นเกมมือถือที่มีชื่อว่า Summon Hero นะ เกมนี้เนี่ยก็จะมาเป็นเกมแนว idle RPG นะครับ ที่จะรวบรวมเอาตัวละครจากอนิเมะหลาย ๆ เรื่องเนี่ยมาให้เราสามารถจัดทีมแล้วก็ไปตะลุยตามด่านต่อสู้กัน ก็เดี๋ยวจะพามาดูตัวอย่างก่อนแล้วกันนะครับ นี่ก็จะเป็นทีมของผมนะ ก็จะมีเนซึโกะลูฟี่เกียร์ห้านะครับ ผมมีเลมนะครับ อันนี้น่าจะจากเรื่องรีซีโร่นะ ชิโนบุนะครับผมแล้วก็มีตัวละครอย่างเลนะครับ ถ้าจำชื่อไม่ผิดน่าจะชื่อนี้นะ เป็นตัวละครจากอนิเมะเรื่องอีวานเกเลียนนะครับ ซึ่งมันก็จะมีหลายตัวมากกว่านี้นะ เดี๋ยวผมจะเอาไว้พาไปดูที่หลังแล้วกัน ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูรูปแบบการเล่นมาดู gameplay กันก่อนนะ ไปลุยด่านกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็ติดอยู่ที่ด่านที่สองขีดแปดนะ ก็กดถัดไปเลยนะครับ การต่อสู้ของตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้สามารถปรับความไวได้ปิดเปิด auto ได้นะครับ หรือว่าถ้าเราต้องการที่จะให้เกมมันปล่อย skill เองเนี่ยก็เปิด auto เอาไว้ก็ได้นะ แล้วก็สามารถกดข้ามได้ด้วยนะครับ ส่วนแอนิเมชันการโจมตีก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ส่วนถ้าถามถึงเนื้อเรื่องของเกมตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น skill ulti นะ ซึ่งมันก็จะมีตัวหลักของเราเนี่ยไม่ได้มาอยู่ในการต่อสู้ด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะทำการเก็บเกจชาร์จ skill ตรงนี้นะ พอเกจเต็มก็สามารถปล่อย skill ได้ อันนี้ก็เป็น ulti ของตัวละครนะครับ เลมทำการฟาดไปนะก็หายไปเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ลูฟี่ผม ulti แล้วนะครับผมกระโดดขึ้นมาแล้วก็หวดไปเน้นๆนะครับ หายหมดเลยนะ ถึงแม้ว่าโมเดลตัวละครจะมาเป็นสไตล์จิบินะครับ แต่ว่าตอน gameplay การต่อสู้เนี่ย ก็ถือว่าทำมาได้อลังการมากๆเลยนะครับ และพอเราผ่านด่านครบเงื่อนไขตามที่มันกำหนดเนี่ย ก็สามารถมาทำการกดรับรางวัลได้แบบนี้เลยนะ อันนี้ก็ได้มาเป็นตัวละครอย่างดีว่านะครับ ก็นอกจากอนิเมะเนี่ยก็ยังมีตัวละครจากเกมด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นยอร์กนะครับผมจากเรื่อง Spy X Family นะครับ ก็มีทั้งตัวละครจากเกม และก็ตัวละครจากอนิเมะนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ยำเอาตัวละครจากหลาย ๆ เรื่องนะครับมารวมกันเพื่อให้เราสามารถจัดทีม แล้วก็ไปต่อสู้ได้ประมาณนี้เลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวละครที่มีทั้งหมดภายในเกมนี้กันบ้างดีกว่าว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตัวละครที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็จะขึ้นสีสีมาเป็นแบบนี้ ส่วนตัวละครที่ผมยังไม่มีเนี่ยก็จะเป็นสีเทาๆแบบนี้เลยนะ และตัวละครที่ระดับสูงที่สุดของเกมนี้ตอนนี้ก็จะเป็นระดับ เอส เอส อาร์ บวก รองลงมาก็จะเป็น เอส เอส อาร์ นะครับ รองลงมาอีกเนี่ยก็จะเป็นระดับสีม่วง เอส อาร์ นั่นเองนะ ก็มีตัวละครจากหลาย ๆ เรื่องนะครับ มีฮิโซกะจาก Hunter x Hunter นะครับ มีเซเบอร์จากเฟด มีซึนาเดะนะครับผมจากนารูโตะนะ มีตัวละครอย่างเอ่อชื่ออะไรนะทำไมผมจำชื่อไม่ได้นะ เป็นตัวละครที่มีชื่อว่าน่าจะคิริโตะนะครับผมจากเรื่อง Sword Art Online มีหลาย ๆ ตัวเลยนะครับ ใครคุ้นหน้าคุ้นตาตัวไหนก็ดูได้เลยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกตัวละครจากดาบพิฆาตอสูรดราก้อนบอลวันพีซนารูโตะอะไรพวกนี้นะครับที่เห็นเยอะ ๆ นะ มีตัวละครลูลูด้วยนะครับ มีโทจิ มีแชงเดี๋ยวเราเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับผมมีตัวละครอย่างอิซึกายะโทจิโร่จากบีด้วยนะครับ มีไก่ มีโกโจซาโตรุก็มานะครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มหาโกโจกันในคลิปนี้นะ คูมะนะครับผม Attack on Titan ก็มานะครับรีไว ทีฟ้าก็ยังมาเลยนะครับเรียกว่าจัดมาเยอะมากๆ คุณกินนะครับซากาตะกินโทกิก็มานะ หลายเรื่องเลยนะครับ อันนี้ชุนลีนะครับ Street Fighter ก็ยังมานะครับ อันนี้เชนซอแมนนะครับมากิมะนะ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะครับ ตัวละครตอนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่เข้าเกมมาแล้ว ส่วนตัวละครที่กำลังจะเข้าเกมมาเร็วๆนี้ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ มีไซตามะ มีตัวละครจากเรื่องโปเกมอนนะครับ น่าจะ สอง ตัวนะ แล้วก็มีกัตจากเรื่องเบอร์เซอร์เกอร์ ก็ถ้าใครที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้แล้วก็อยากดาวน์โหลดเล่นเกมนี้มาเล่นขำๆนะครับ กดตัวละครที่เราชอบมาตะลุยผ่านด่านเนี่ย ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีในการดาวน์โหลดกัน ขั้นตอนแรกทุกคนทำการกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปหรือไม่ก็ลิงก์ที่คอมเมนต์ปักหมุด เราจะได้มาที่หน้านี้เราทำการกดคำว่าดาวน์โหลด for Android ไปได้เลย พอเรากดดาวน์โหลด for Android ไปแล้วนะครับ เราก็จะได้รับมาเป็นตัวไฟล์ เอ พี เค เราทำการกดติดตั้งไฟล์ เอ พี เค เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้รับมาเป็นตัวแอป X เซเว่น Game อันนี้เลยนะ พอได้แอป X เซเว่น Game มาแล้วก็ให้เราทำการเปิดขึ้นมา จากนั้นเนี่ยก็ให้เราไปที่ช่องค้นหานะครับ พิมพ์ว่า Summon Hero กดค้นหาไป แล้วเราก็จะเจอกับตัวเกมนะครับ ให้เราทำการกดเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อย ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการล็อกอินกันนะครับ แบบง่ายๆ โดยการใช้เป็นแค่ Gmail อันเดียวไม่จำเป็นต้องจำ ไอ ดี รหัสผ่านให้วุ่นวายนะ พอเราเด้งมาที่หน้าเข้าสู่ระบบแบบนี้ก็ให้เราดูที่ด้านล่างนะครับคำว่าเข้าสู่ระบบลงทะเบียนด้วยอีเมล กดเข้าไปทีหนึ่งเราก็จะเด้งมาหน้าเข้าสู่ระบบอีกหน้าหนึ่งนะครับก็ด้านบนเนี่ยให้เราทำการกรอกอีเมลที่เราต้องการจะใช้ล็อกอินไปได้เลย หลังกรอกเสร็จแล้วก็ให้เรามาที่ช่องรหัสนะครับกดคำว่ารับรหัส และมันก็จะมีโค้ดส่งไปที่ด้านบนอีเมลที่เรากรอกนะครับให้เราเนี่ยนำโค้ดที่เราได้รับจากอีเมลตรงนั้นมาใส่ที่ช่องกรอกรหัสตรงนี้แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลย รอบต่อไปที่เราต้องการที่จะล็อกอินเกมเนี่ยก็ให้เราทำการใช้อีเมลอันเดิมได้เลยนะครับแล้วก็ทำการล็อกอินแบบที่ผมสอนได้เลยนะ เราก็จะเข้ารหัสเดิมได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องจำรหัสผ่านให้วุ่นวายอ่ะทีนี้เราก็กลับมาที่ตัวเกมของเรากันต่อนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการสุ่มกาชากัน ก็ไปที่หน้าการสุ่มกาชากันเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะมีตู้กาชาทั้งหมด สี่ ตู้ด้วยกันนะ จะมีตู้ปกติที่เราจะสามารถสุ่มได้เลยนะครับ แล้วก็มีตู้กาชาที่เราเนี่ยต้องปลด วี ไอ พี หก ก่อนถึงจะสามารถทำการสุ่มได้ แล้วก็จะมีตู้กาชาที่ใช้แต้มมิตรภาพในการสุ่มนะครับ ส่วนตู้กาชาสุดท้ายเนี่ยมันจะปลดล็อกนะครับผมหลังจากเซิร์ฟเวอร์ถึงระดับ ห้าสิบ น่าจะเวลเราถึงเวล ห้าสิบ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ผ่านไปวันที่ หก นะครับ อันนี้ผมลองเดาแต่ก็ไม่แน่ใจเงื่อนไขในการปลดล็อกเหมือนกัน แต่ตู้กาชาที่เราจะมาสุ่มกันก็จะเป็นตู้นี้ มันจะมีการการันตีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ที่ สี่สิบแปด ครั้ง แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าตู้นี้เนี่ยมันจะมีโอกาสในการออกตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันเขียนว่าจะการันตีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เท่านั้น ก็เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกันดู สิบ ครั้งแรกดูแอนิเมชันกันก่อนนะครับ อันนี้เปิดมาได้ค่าพลังเพิ่มผมคิดว่าน่าจะมีตัวละครใหม่เข้ามาในดีผมหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้เป็นตัวอะไรนะครับ เอ่อ อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัวละครจากเรื่องจูจูสึไคเซ็นนะครับ ชุนลีก็มาแล้วนะครับ อาซึนะก็มานะ อาซึนะมาเบิ้ลเลยนะครับ แล้วก็มีตัวละครจากเรื่องเจ็ดบาปมาด้วย คิริโตะตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ มาแล้วนะครับ ริโมรุนะจากเรื่องสลามก็มา อันนี้ใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นตัวละครจากเรื่องดาริงสักอย่างนะ เกี่ยวกับหุ่นยนต์ อันนี้ก็จากเรื่องเจ็ดบาปนะครับ สุ่ม สิบ ครั้งนี้ได้ตัวละคร เอส เอส อาร์ มา หนึ่ง ตัว ก็เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ อยากได้โกโจนะที่ผมอยากได้ เดี๋ยวจบครั้งนี้เราไปทำการสุ่มทีละ หนึ่งร้อย ดูนะครับผมว่าเราจะได้โกโจหรือเปล่านะ เพราะโกโจเนี่ยมันเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ อันนี้ได้มาเป็นกินทามะนะครับผมระดับ เอส อาร์ แล้วก็ได้มาเป็นชุนลี double ชุนลีเลยนะครับ เจ็ด บาปมาอีกตัวหนึ่งนะเนว่าก็มานะครับ เจ็ด บาปมาอีกแล้ววีวีตัวละครระดับ R แล้วก็ระดับ R อีกตัวหนึ่ง ทู บี ระดับ R นะครับ แล้วก็ตัวละครจาก Street Fighter ก็เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มทีละร้อยดีกว่านะครับ เพราะว่าตั๋วเรามีเยอะมากๆ ถ้าสุ่มทีละสิบไปก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะใช้ตั๋วหมดนะ ก็กด หนึ่งร้อย ไปครับ เดี๋ยวเราข้ามแอนิเมชันเลยแล้วกันนะ อันนี้ตัวละครจากเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับผมแล้วก็มาแล้วนะครับโกโจซาโตรุที่เราอยากได้นะครับ แต่ว่า เอส เอส อาร์ มาเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับการกดทีละ หนึ่งร้อย ครั้งนะครับผมได้มา สามสี่ ตัวเลยนะ เดี๋ยวเรามาลองดู skill โกโจในเกมนี้กันว่าเป็นประมาณไหน ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ไปทำการเปลี่ยนตัวละครในทีมให้เป็นตัวละครระดับ R หมดนะครับ ยกเว้นโกโจซาโตรุที่เป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ตัวเดียว เพื่อที่เราจะได้ดู skill ของตัวละครโกโจนะครับว่ามันแรงขนาดไหนแล้วก็น่าจะเป็นทีมที่โกโจน่าจะได้โชว์มากที่สุดแล้วนะ เพราะเขาเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ตัวเดียว เดี๋ยวเรามารอดูแอนิเมชันกันดีกว่านะครับ แต่ว่าชุนลีได้ออกก่อนนะครับผมก็กระโดดเข้าไปแล้วก็เตะเตะเตะหมุนตัวทีหนึ่งนะ ตรงนี้ฝั่งตรงข้ามก็ค่อยๆ ตีเรามาทีละนิดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะปล่อย auto ให้มันกด skill เองไปหมดเลยนะครับ ตัวหลักเราก็ทำการใช้ skill ไปนะ skill ตัวหลักเราก็แรงใช้ได้นะครับ ต่อไปอันนี้น่าจะจากเรื่องเซเลอร์มูนนะ มีการ heal แล้วก็ buff ให้นะครับผมแล้วก็โดนตีหายไป เอ้ยตัวนี้ตีเบิ้ลนะครับผมทำตัวละครที่ผมตายไปสองแล้วนะ ตอนนี้เหลือแค่โกโจนะครับ เมื่อไหร่จะโชว์สักที ยังไม่ยอมโชว์นะครับมาแล้ว ก็ถือว่าเท่ใช้ได้นะครับสำหรับ skill ก็เป็นว่าสำหรับคลิปแนะนำเกมมือถือคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปแนะนำเกมมือถือคลิปหน้า คลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายนะครับ